แบนแล้ว ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก เหลืออีก 10 วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึกแต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล ความรู้สึกแปลกใหม่ แต่ดี เฮ้ยยะ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
First blood.
เที่ยวอสูรทะเล ทุกสิ่งล้วนมีราคาที่เจ้าต้องจ่าย นี่คือที่ของข้า พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า เฮ้ยยะ เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล สมบัติของข้าน่ะเหรอ ไปหาเอาเองสิ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้ง
You have defeated an enemy.
เที่ยวอสูรทะเล
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
An enemy has been defeated. Double kill.
นี่คือที่ของข้า
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
ปลดปล่อยอสูรทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยว
You have been defeated.
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตาย บุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน นี่คือที่ของข้า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ยยะ พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ยพวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ข้า
Onslaught.
คือที่ของข้า เฮ้ย เขี้ยวอสูรทะเล สมบัติของข้าน่ะเหรอ ไปหาเอาเองสิ อาจหยุดยั้งข้าได้
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
อาจหยุดยั้งข้าได้ เขี้ยวอสูรทะเล
Bloodbath.
เขี้ยวอสูรทะเล นี่มันช่างดีจริง
รวบตัว
ๆ นี่คือที่ของข้า เขี้ยวอสูรทะเล
Dominating.
ยั้งข้าได้
Your team has destroyed a tower.
แต่ดี เฮ้ยยะ เขี้ยวอสูรทะเล
Legendary.
ดำดิ่งสู่ท้องทะเล ดำดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ เฮ้ยยะ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล
Legendary.
เขี้ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ ดำดิ่งสู่ท้องทะเล นี่คือที่ของข้า
Your team has destroyed a tower.
เขี้ยว
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Team has destroyed a tower.
ดิ่งสู่ท้องทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
You have defeated an enemy.
พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้ นี่คือที่ของข้า เขี้ยวอสูร
Legendary.
ความรู้สึกแปลกใหม่ แต่ดี เขี้ยวอสูรทะเล
Your team has destroyed a tower.
ถึงบาปในอดีตของข้า
An enemy has been defeated. Ultimate.
อสูรทะเล
Your team has destroyed a tower.
ท้องทะเล
Your team has destroyed a tower. Shut down.
ถอย super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Aced.
นี่คือที่ของข้า
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังข้าได้เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล
An ally has been defeated.
ดิ่งสู่ท้องทะเล
Your tower has been destroyed.
เที่ยวอสูรทะเล นี่คือที่ของข้า เฮ้ยยะเที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล เที่ยวอสูรทะเลเฮ้ยยะบุญคุณนี้ข้าจะต้องตอบแทน เที่ยวอสูรทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล เฮ้ย เที่ยวอสูรทะเล พวกเจ้ามิอาจหยุดยั้งข้าได้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นี่คือที่ของข้า
Your tower has been destroyed.
อิลูเมีย
ปล่อยอสูรทะเล
An ally has been defeated. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. You have been defeated. An enemy has been defeated.
ทะเลไม่เคยหายไป ชะตากรรมของนักล่าสมบัติคือการถูกครอบงำด้วยความโลภและความตาย นี่คือที่ของข้า เที่ยวอสูรทะเล สมบัติของข้าน่ะเหรอไปหาเอาเองสิ
Here they come.
นี่คือที่
You have defeated an enemy.
ท้องทะเล ดิ่งสู่ท้องทะเล ข้าเคยตามหาสมบัติใต้ทะเลลึก แต่ตอนนี้ข้าล้มเลิกแล้ว ดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated.
ดิ่งสู่ท้องทะเล
An enemy has been defeated. Ultimate.
Slayer has been defeated.
Shut down.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Ultimate.
ถึงคราวของข้าแล้ว นี่คือที่
You have defeated an enemy.
Here they
You have been defeated.
Get up to speed.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. Onslaught. An enemy has been defeated. Shut down. Double kill.
คำสาปของท้องทะเลไม่เคยหายไป
Triple kill. Victory.